เจ้าบินออกนาเรื่อยมุ่งฟ้ามาเรียก เจ้ามีพรหมินหรือเอ่ยเมื่อกินกระเทียมพรมแดน สีสัน อะไร กัน อางแบนเห็นแควนเห็นแดน กันดานว่าเป็นบ้านงาม เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆกันก่อนสักนิดนึงนะคะ ก่อนจะให้น้องๆเต้นโชว์แสดงความสามารถพิเศษนะคะ อ่าเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัดค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ชั้นป สี่ทับสามค่ะ
โอเคค่ะ อ่า ต่อไปคนนี้เดี๋ยวเว้นไว้ก่อนค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องอันนา
อยู่ชั้นไหนคะ
อนุบาลสามทับสอง
โอเคค่ะ คิดว่าน้องจะตอบว่าชั้นหนึ่งนะคะ อ่ะคนต่อไป เอ๊ะ เมื่อกี้ร้องไห้หรือเปล่า ใช่ไหม แล้วเต้นไหวไหมเนี่ย เต้นไหวเหรอ ร้องไห้แล้วเต้นไหวด้วยใช่ไหมอ่ะน่ารักสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมุกค่ะ
อยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นอนุบาลสามทับสองค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่า คนนี้เมื่อกี้เราข้ามไปใช่ไหม ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเสือพาสีเขียวค่ะ ชื่อเล่นน้องคอซองค่ะ
ชื่อน้องโคซองนะคะ อ่าน้องโคซองมีความสามารถพิเศษอยากโชว์ไหมคะวันนี้
พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ
พูดภาษาอังกฤษเหรอ ถ้างั้นพี่ใจขอให้น้องโคซองแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Hello everyone, my name is Sarah Sikya and my nickname is Kasa. I'm six years old. I study at the Abata Bazalar School and my teacher name is Kutam.
ขอบคุณค่ะปรบมือให้น้องหน่อยนะคะอ่ะน้องโคซองไปด้วยได้ไหมลูก ไปด้วยได้ไหมคะ อ่า
หนูชื่อเด็กหญิงเสือภาสีเขียวค่ะ ชื่อเล่นน้องคอซังค่ะ หนูอายุหกขวบค่ะ หนูอยู่โรงเรียนอบจบ้านตลาด แล้วค่ะ อยู่ห้องครูตั้มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมการแสดงในเต้นประกอบเพลงฝนเทลงมากันเลยค่ะ
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เพิ่นพายนาแต่น้อย อยากคนใหญ่เป็นบ่าวทำตังได้ซอยอีพ่อไทยนา ตกมาปีนี้คือแรงแต่น้าน้ำฝนน้ำบ่อก็บอกพอไฟนาไอ้จึงได้ว่า ฝนจังสิ จำเพลงผู้สอน สอนเดียวในหมู่บ้านที่ได้โป ที่พ่อยอมเป็นเป็นโซ พอมาฝนไฟตา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโตลงหน้าโตลงหน้าโตลงให้ต้องคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกที่เสื้อคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโตลงหน้าโตลงหน้าโตลงให้ต้องคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกที่เสื้อคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียก จำเพลงผู้สอนสอนเดียวในหมู่บ้านที่ได้โป ที่พ่อยอมเป็นเป็นโซ พอมาฝนไฟตา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโตลงหน้าโตลงหน้าโตลงให้ต้องคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกที่เสื้อคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าโตลงหน้าโตลงหน้าโตลงให้ต้องคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียกที่เสื้อคอยเปียกตรงเปียกตรงเปียก ฝนเทลงมาเทลงมา เทลงมาให้หน้าตัว
ไอ้ป้า ทันไหมเขาพูดภาษาอังกฤษทันไหม
ฮะ
เขาพูดภาษาอังกฤษ
เสื้อคอยเปียกตัวคอยเปียกตัวคอยเปียกฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตัวหน้าตัวหน้าตัวให้ต้นคอยเปียกตัวคอยเปียกตัวคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกตัวคอยเปียกตัวคอยเปียก
ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวให้น้องๆ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซตนี้นะคะเซตเล็กเล็กที่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ อ่าขอเพลงเลยค่ะรักใหญ่ใจเบลเลอร์ค่ะ
เห็นฉันตัวเล็กๆเธอคงจะคิดว่าไม่เอาไหนเห็นฉันตัวแค่นี้เธอคงไม่รู้ว่าใจใหญ่ฉันน่ะตัวจิ๊ดๆแต่ตัวตัวที่เข้าใจไหมถ้าเธอมีปัญหาบอกเลยว่าฉันนั้นช่วยได้มีความรักที่มันโอไซเก็บไว้ให้เธอเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าความรักว่าความรักข้างในนั้นโอ้ใสโอ้ใสโอ้ใสไว้เธอไม่ไว้ใครฉันเก็บไว้ฉันเก็บไว้รักเธอฉันเลยต้องยกยกทั้งหัวใจที่เอาไว้ให้เธอ มองดูด้วยสายตาก็คงไม่เห็นถึงข้างในถ้ามองดูฉันในใจแล้วก็จะเห็นว่ากล้ามใหญ่มากฉันน่ะตัวจิ๊ดๆแต่ตัวที่เข้าใจไหมถ้าเธอมีปัญหาบอกเลยว่าฉันนั้นช่วยได้มีความรักที่มันโอใจเก็บไว้ให้เธอเท่านั้น อยากให้เธอรู้ว่าความรักและว่าความรักข้างในนั้นโอ้ใสโอ้ใสโอ้ใสไว้เธอ ใครใครฉันเก็บไว้ฉันเก็บไว้รักเธอฉันเลยต้องยกยกทั้งหัวใจที่เอาใจเธอ อยากให้เธอรู้ว่าความรักว่าความรักข้างในนั้นโอ้ใสโอ้ใสโอ้ใสไว้เธอไม่ใครใครฉันเก็บไว้ฉันเก็บไว้รักเธอฉันเลยต้องยกยกทั้งหัวใจอยากให้เธอรู้ว่าความรักว่าความรักข้างในนั้นโอ้ใสโอ้ใสโอ้ใสไว้เธอไม่ใครใครฉันเก็บไว้ฉันเก็บไว้รักเธอฉันเลยต้องยกยกทั้งหัวใจที่เอาใจเธอ
ขอบคุณค่ะ อ่าน้องๆลงไปพักก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสไตล์กลับไปเป็นเพลง
มองกันให้ดีเธอก็คงจะรู้ ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดยังไง มีคำไหนที่ยังไม่กล้าพูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ เธอยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ ขอบคุณค่ะ
ไม่ไปกัดทำไมฉันหุ่นเก ความอ่านเขาพัดโอเค คนมีเสน่ห์ก็อยากมีและนะและนะอยากมองเรื่องของชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุยุ่งคอยคุณยิงตา มองแล้วยังว่าระวังให้ดี หนุ่มมาปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระ รี อีกสองวันจะดูให้ฟังคนนี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ นั่งมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากคงมาแต่ไกล จะบ้าหรือไรคนชี้ทะเล สมัยนิยมแล้วอยาก ไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นเก อวบอันเขาคนโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it next to me. I come to understand this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise.
My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall. Now I know the thrill to fall. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone.